เรื่องราวของป้าวัย60ที่ต้องอยู่บ้านลำพังครั้งแรกหลังจากลูกๆย้ายออกไปกันหมดแต่อยู่มาวันหนึ่งนั้นกลับมีสาวแซบที่มาไหว้วานฝากลูกชายไว้ที่นี่ทำให้คุณป้าที่จากเหงาๆกลายเป็นมีเพื่อนซี้ต่างวัยที่เข้ามาเติมเต็มความอ้างว้างของกันและกันทำให้ได้เรียนรู้ช่วงเวลาสำคัญที่ควรเก็บรักษาไว้ในภาพยนตร์เรื่อง Unhook the Star ปลดตะขอปล่อยดาวดวงนั้นไป แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้ามืดเราจะได้เจอคุณป้ามิวเด็กสาวใหญ่วัย60ที่ออกมาส่งหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เช้าแกขับรถยนต์มาด้วยขับกระเถิบทีละนิดแล้วก็วิ่งส่งตามบ้านคนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าเดินส่งนั้นง่ายกว่าเยอะในตอนนั้นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ทักทายถามว่าทำไมไม่ให้แอนนี่ลูกสาวมาช่วยอย่างน้อยๆก็ขับรถให้ก็ยังดีซึ่งป้ามิวเด็กแกก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่าแอนนี่ช่วงนี้น่ะไม่ค่อยสบายแต่ที่ไหนได้แอนนี่เกียจค้านนอนตะวันส่องตูดทุกวันกว่าจะตื่นได้ก็บ่ายโมงโน่นแม่ที่เจอหน้าก็ขอคุยหน่อยบอกว่าแกน่ะไม่ว่าอะไรหากว่าลูกจะตื่นสายแต่อย่างน้อยๆก็ควรหางานหาการทำหรือไม่ก็กลับไปเรียนต่อมหาลัยให้จบพอแม่พูดเรื่องนี้ปุ๊บเธอก็เดือดผุดๆเถียงแม่ด้วยคำหยาบทุกคำที่แม่พูดเรื่องนี้มา 4,000 รอบแล้วขอร้องได้ไหมอย่ามายุ่งมันน่ารำคาญเกินไปแล้วได้ยินเช่นนั้นแม่น่ะก็เจ็บจี๊ดบอกว่าหากลูกทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้แม่ก็ไม่อยากยุ่งหรอกแต่ตราบใดที่ลูกใช้เงินแม่นั่นหมายความว่าแม่มีสิทธิ์ยุ่งแต่เธอก็เถียงชอดๆบอกว่าเธอไม่ได้ใช้เงินแม่เธอใช้เงินบำเหน็จบำนาญของพ่อต่างหากอย่าลืมสิว่าแม่ก็ไม่ได้มีอาชีพแค่ส่งหนังสือพิมพ์พอได้ค่ากาแฟที่เหลือก็เงินจากพ่อในการรับใช้ชาติพอพูดจบเธอก็เดินตึงตังหนีแม่ไปวันต่อมานั้นป้ามิวเด็กแกก็กลับมาจากจ่ายตลาดแกเดินเท้าเข้าหมู่บ้านก่อนจะมองไปเห็นว่าบ้านตรงข้ามกันนั้นสองผัวเมียทะเลาะกันโวยวายดังลั่นด่าทอกันหยาบคายมากผู้หญิงเองก็ไม่ยอมผู้ชายเหมือนกันเธอด่าเขารัวๆก่อนจะขับรถโวยวายออกไปทำให้ฝ่ายชายที่มองมาเห็นป้าเขาก็ตะโกนต่อว่าที่ป้าจะมองทำพระแสงอะไรไม่เคยเห็นผัวเมียทะเลาะกันหรือไงป้ามิวเด็กที่ไม่อยากมีปัญหาแกก็รีบหันหลังแล้วเดินหนีไปแต่พอเดินเข้ามาในบ้านป้าก็ได้เห็นว่าแอนนี่เก็บข้าวของไปจากที่นี่โดยไม่บอกอะไรล่วงหน้าแม่ที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจเธอเลยบอกว่าเธอจะย้ายไปอยู่กับแฟนของเธอเธอจะไปให้ไกลจากที่นี่ซึ่งแม่ที่ยังตกใจอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกว่าการที่แม่บ่นไม่ได้หมายความว่าแม่ไล่ลูกให้ไปจากที่นี่แอนนี่ที่ออกตัวไปแล้วเธอก็ไม่ฟังใช้คำพูดแรงๆกับแม่ทุกคำแต่แม่ก็ถามว่าลูกต้องการเงินไหมอยากได้เงินติดตัวไว้ใช้หรือเปล่าแอนนี่ที่หยิ่งจองหองเธอก็บอกว่าเธอไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นเธอต้องการไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดแต่ด้วยความเป็นแม่ที่รักและหวังดีนั้นก็บอกที่ซ่อนเงินหากว่าลูกต้องการเงินหรือเดือดร้อนลูกก็ไม่หยิบไปใช้ได้แต่เธอก็ตะโกนใส่หน้าแม่ให้แม่หยุดพร่ำสักทีเธอไม่ได้ต้องการเงินแม้แต่น้อยพอจะดึงลูกเข้ามากอดไว้เธอก็สะบัดออกแล้วเดินจากไปทำให้ตั้งแต่นั้นมาป้ามิวเด็กก็ตัวคนเดียวเวลาแกตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปส่งหนังสือพิมพ์นั้นแกก็จะพูดคนเดียวพึมพำหลังจากส่งหนังสือพิมพ์เสร็จวันนั้นแกก็เดินกลับบ้านเห็นว่าบ้านตรงข้ามนั้นเอาอีกแล้วรอบนี้ฝ่ายหญิงกลับมาเมาแอ ขับรถชนถังขยะหน้าบ้านฝ่ายชายที่เห็นว่าเธอกลับมาในสภาพนี้ก็ลากเธอเข้าไปในบ้านโดยมีลูกชายวัย8 ขวบได้มั้งที่มองดูพ่อแม่ทะเลาะกันอยู่ก่อนพวกเขาจะปิดประตูเข้าไปถกเถียงกันในบ้านกระทั่งบ่ายวันหนึ่งนั้นระหว่างที่ป้ากำลังทำงานบ้านนั้นอยู่ๆก็มีคนมาขอเรียกซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเธอคือโมนิก้าสาวตรงข้ามบ้านทำทีมาทักทายชี้ให้ดูว่าบ้านเธออยู่ตรงโน้นเธอพูดวกไปวนมาเหมือนคนเมาก่อนจะสารภาพว่าเธอน่ะเมาจริงๆนั่นแหละบอกว่านี่เจเจลูกชายของเธอเองขอเข้าไปคุยข้างในหน่อยได้ไหมเธอรู้ว่าป้าเห็นเธอกับแฟรงค์สามีเธอทะเลาะกันและตอนนี้เธอเลิกกับเขาแล้วเธอไล่เขาไปจากบ้านเขาทำร้ายร่างกายของเธอซึ่งกว่าจะพูดแต่ละเรื่องเธอก็พูดแบบไม่มีสติวกไปวนมาอ้อมโนนอ้อมนี่ส่วนเจเจลูกชายของเธอก็เดินสำรวจบ้านของป้าหยิบโน่นหยิบนี่มาเปิดให้แม่ดูแม่เลยต้องตามเก็บให้และบอกกับป้าว่าเจเจเป็นเด็กดีเขาไม่ค่อยพูดเขาเป็นเด็กเงียบๆคือแบบนี้นะพอดีว่าเธอต้องไปทำงานประมาณ 10 โมงถึง 6 โมงน่ะอยากฝากป้าให้ดูแลลูกชายแทนสักวันได้ไหมพอดีที่ทำงานไม่ให้เอาเด็กไปน่ะซึ่งป้าที่ฟังโมนิกาพูดก็ต้องคอยจับใจความไม่รู้ว่าแม่สาวนี่จะเมาอะไรขนาดนั้นแถมพูดมากซะเหลือเกินป้าเลยรีบบอกว่าแกว่างแกดูแลให้ได้โมนิก้าเลยถามเรื่องค่าฝากดูแต่ป้ามิวเด็กแกก็ไม่เอาบอกว่าแกน่ะตัวคนเดียวไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะอะไรเอาแค่ข้าวของจำเป็นของเด็กชายมาก็พอพวกผ้าห่มตอนนอนกลางวันสมุดวาดเขียนหรือของเล่นอ๋อแล้วก็อย่าลืมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของเธอเอาไว้ด้วยเผื่อฉุกเฉินอะไรจะได้โทรได้ทันท่วงทีโมนิกาที่เห็นว่าป้าน่ะโคตรใจดีเธอเลยโอบไหล่ป้าเหมือนสนิทสนมกันมานานกำชับว่าลูกชายของเธอนั้นเขาเงียบมากแทบไม่พูดเลยแต่เห็นแบบนั้นเขาฉลาดมากนะพอพูดจบเธอก็เรียกลูกเข้ามากอดมาหอมบอกว่าเธอจะไปทำงานสั่งให้ลูกห้ามดื้อกับป้าคนนี้เด็ดขาดพร้อมหันมาบอกป้าว่าเธอจะไปเอาของลูกมาให้แล้วอีกอย่างนะป้าเธออาจจะไม่ได้มารับลูกตรงเวลาเป๊ะๆหรอกนะป้าจะว่าอะไรมุ้ยแต่ป้าก็ยินดีจะดูแลให้หลังจากโมนิก้าจากไปนั้นเจเจก็ยืนหงอยไม่พูดไม่จาป้าทักทายแนะนำตัวกับเขาอย่างเป็นทางการแต่เจเจกลับนิ่งไม่ปริปากพูดป้าเลยต้องหาวิธีเล่นหาวิธีละลายพฤติกรรมชวนไอ้หนูพูดคุยเล่นเปียโนร้องเพลงให้เขาฟังต่อด้วยพามานั่งกินไอติมเล่าเรื่องตลกๆแม้ว่าไอ้หนูเจเจไม่ยอมพูดแต่เขาก็ยิ้มหัวเราะไปตามป้าพยายามเล่นด้วยด้วยภาษามือทำหน้าทำตาตอบโต้ซึ่งหนึ่งวันของป้ากิจกรรมก็แน่นมากพาเขาทำโน่นทำนี่สอนให้เขาหัดทำแซนด์วิชคอยบอกคอยสอนเขาทีละขั้นตอนและเห็นได้ชัดว่าเจเจนั้นสนุกมากพอเริ่มตกค่ำก็พามาเล่นที่สวนสาธารณะต่อด้วยพามาทำงานบ้านเพื่อรอแม่มารับซึ่งมอนิกาเธอก็เลทของจริงจนป้าต้องพาทำกิจกรรมยาวๆพาเข้านอนรอให้แม่มารับกระทั่งกลางดึกมอนิกาก็ขับรถกลับบ้านแถมท่าทางนี่เมาแอมาเลยป้าเลยต้องอุ้มเด็กชายมาส่งที่บ้านมอนิกาที่เปิดบ้านให้ก็เรียกป้าเข้าไปนั่งข้างในก่อนจะได้เห็นว่าในบ้านของเธอมีบาร์เล็กๆไว้สำหรับชงเหล้าดื่มทั้งวันทั้งคืนป้าที่เห็นแบบนั้นก็นิ่งไปก่อนจะลองถามบางอย่างดูว่าแกอยากเป็นคนไปรับไปส่งเด็กชายที่โรงเรียนวันไหนไม่ได้ไปเรียนก็เอาเด็กชายมาฝากเลี้ยงได้จนกว่าสามีของเธอนั้นจะกลับมาซึ่งข้อเสนอนี้มันก็ดีมากๆเพราะเธอคิดว่าถ้าไม่มีคนดูแลเจเจเธออาจจะส่งเขาไปอยู่บ้านยายอีกเมืองพอป้าเสนอมาแบบนี้ดีเลยส่วนเรื่องสามีของเธอน่ะหรอป้าน่ะลืมไปได้เลยเธอไม่มีวันให้อภัยเขา ซึ่งตั้งแต่นั้นมาเราจะได้เห็นว่าป้ามิวเด็กทำหน้าที่ไปรับไปส่งเด็กชายเจเจที่โรงเรียนตอนเย็นก็มารอรับและที่น่ารักไปกว่านั้นคือเจเจเริ่มพูดเริ่มคุยเขาไม่ใช่คนเงียบขรึมเหมือนก่อนหน้าแต่ว่าเขาเป็นเด็กช่างจออารมณ์ดีป้าสอนเรื่องหนังสือสารานุกรมกับเขาพอจบแต่ละเรื่องแกก็จะถามทบทวนกับเขาเจเจที่ฉลาดก็จำได้โดยรอบนี้ป้าเล่าเรื่องอินเดียแดงให้ฟังสอนเขาทำท่าทางเหมือนชนเผ่าแต่ว่าเขาก็เขินอายไม่กล้าทำแต่ก็ยังคงอยากฟังเรื่องนี้ให้ป้าอ่านให้เขาฟังตอนที่เขาระบายสีไปด้วยกระทั่งในวันขอบคุณพระเจ้ามาถึงเจเจแต่งตัวหล่อมาร่วมงานกับป้าป้าเลยหา prop ให้เขาใส่แถมมีเซอร์ไพรส์ด้วยให้เขาไปเปิดประตูบานนั้นออกเจเจที่ไม่อยากทำก็งงพอเปิดประตูไปปุ๊บป้าก็มีเซอร์ไพรส์ที่เป็น paper ไก่ติดประตูไว้พอเปิดปุ๊บมันก็มีเสียงร้องแต่ดูเหมือนว่าป้ามิวเด็กแกสนุกอยู่คนเดียวเจเจนี่นิ่งกริบในตอนนั้นลูกชายคนโตของป้าก็มาที่นี่เพื่อมาร่วมฉลองวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันป้าที่เห็นหน้าลูกชายปุ๊บแกเข้าไปกอดไปหอมชื่นชมเขากับภรรยายาวเหยียดแกดูสะออนและรักลูกชายมากๆซึ่งอีธานลูกชายของป้าเขาก็เอ็นดูเจเจมาเล่นพูดคุยกับไอ้หนูด้วยไม่นานมอนิก้าก็แวะมาร่วมงานพอเจอหน้าลูกชายป้าครั้งแรกเธอก็ชมใหญ่เลยเล่นหน้าเล่นตาหวานแหววกับเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าลูกป้าน่ากินขนาดนี้จนภรรยาของอีธานก็ต้องออกตัวแนะนำตัวทักทายว่าเธอเป็นภรรยาของเขาซึ่งด้วยความที่มอนิก้าเธอนั้นเป็นคนหยาบกระด้างเลยชอบพูดจาทะลึ่งตึงตังทั้งต่อหน้าลูกและต่อหน้าลูกชายของป้าหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียวไม่สนว่าคนอื่นจะฟังได้ไหมแถมเมาหัวราน้ำก่อนใครพอเริ่มทานอาหารเข้าหน่อยอยู่ๆป้าก็มีสายเข้าที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสามีของมอนิก้าพยายามโทรติดต่อถามหาเธอมอนิก้าที่รับสายก็ดีใจมากพูดจายั่วยวนเหมือนอยากให้เขาตามมาง้อส่วนที่โต๊ะอาหารลูกชายของป้าก็บอกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ซานฟรานซิสโกเขาได้งานใหม่ที่นั่นเงินมากมายรอเขาอยู่ซึ่งแม่ที่ฟังก็ดีใจด้วยแต่มันไม่ไกลไปหน่อยหรอลูกระหว่างคุยกันอยู่นั้นเสียงโมนิก้าก็ดังแทรกขึ้นมาตลอดที่ดูเหมือนว่าจะทะเลาะกับคนในสายซะแล้วใช้คำหยาบใต้สะดือเพียบทำให้ที่โต๊ะอาหารก็ไม่มีสมาธิคุยกันจนเผลอพูดคอพูดหอตามเธอโมนิก้าที่หงุดหงิดเธอก็เดินโวยวายออกมาบอกว่าคืนนี้เธอไม่ฉลองที่นี่ละเธอจะไปดื่มให้เมาและไปนอนกับใครสักคนช่างหวยผู้ชายเฮงซวยก่อนจะเดินดุมๆออกไปไม่สนงานขอบคุณพระเจ้าและไม่สนลูกชายตัวเองด้วยหลังจากทานมื้อค่ำเสร็จอีธานกับเจเจก็ดูการแข่งขันด้วยกันเขาสอนเรื่องกีฬาให้เจเจฟังเจเจสนใจมากตั้งใจฟังในสิ่งที่เขาสอนส่วนมอนิก้าก็มาดื่มที่บาร์ชายคนนี้เหมือนจะรู้จักเธอมานานถามหาเด็กชายเจเจว่าอยู่ไหนเธอเลยบอกว่าลูกของเธอมีพี่เลี้ยงแล้วก่อนจะบรรยายเรื่องสามีให้เขาฟังบอกว่าเธอจะเลิกกับสามีจะทำเรื่องหย่าให้รู้แล้วรู้รอดพร้อมเล่าเรื่องความระยำตามบอนของสามีให้กับทอมมี่คนนี้ฟังทอมมี่ที่เป็นหนุ่มโสดเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้คำปรึกษาอย่างไรนอกจากนั่งฟังเธอเงียบๆให้เธอเล่าออกมาโลดหลายวันต่อมาจากนั้นเด็กชายเจเจก็ยังคงอยู่ในการดูแลของป้าแกทำหน้าที่ดูแลเขาอย่างดีประหนึ่งว่าเขาเป็นคนในครอบครัวไปแล้วแถมตอนนี้ก็สนิทสนมกว่าเดิมมากๆเขาชอบฟังประวัติศาสตร์ที่ป้าอ่านให้ฟังในตอนนั้นป้ามีเด็กที่เสียงก๊อกแก๊กที่ครัวแกเลยเดินตามเสียงไปก่อนจะพบว่าแอนนี่นั้นกลับมาที่นี่จำได้ที่แม่บอกที่ซ่อนเงินเธอเลยมาหยิบมันไปแม่ที่เห็นลูกก็เข้าไปทักทายถามว่าลูกสบายดีไหม ซึ่งแม่แค่ถามแค่นี้แอนนี่ก็หาว่าแม่น่ะหาเรื่องทำไมแม่อยากรู้ใช่ไหมว่าเธอน่ะอยู่ยังไงเธอทำงานอะไรจะบอกอะไรให้นะเธอไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากกินนอนข้างทางตอนแรกว่าจะเปิดร้านกับแฟนก็เจ๊งแม่พอใจหรือยังแล้วจะบอกอะไรให้อีกเรื่องเธอมาที่นี่เพราะจะมาเอาเงินเท่านั้นพอแม่จะเดินเข้าไปกอดเธอก็สะบัดมือแม่ออกอีกแล้วโวยวายใส่หน้าแม่แล้วเดินจากไปทันทีเจเจที่เห็นเหตุการณ์เขาก็สงสารป้าจับใจหลายสัปดาห์ต่อมาป้าก็สอนงานเจเจให้เขามาช่วยส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้ามืดเจเจที่ขยันมากก็ช่วยป้าได้อย่างดีวิ่งตามส่งตามบ้านไม่ให้ป้าต้องเหนื่อยเขาวิ่งทำงานดุกๆขยันจนไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาชมดีกระทั่งในวันหนึ่งนั้นระหว่างที่ป้าทำงานบ้านงานสวนอยู่นั้นในตอนนั้นแฟรงก์ก็โผล่มาที่นี่ถามกับป้าว่าป้ารู้ใช่ไหมว่าเขาได้เป็นใครเขาเป็นพ่อเจเจเป็นผู้ชายคนนั้นที่ตบตีเมียคืองี้เขาไปโรงเรียนของลูกมาแต่ครูไม่ยอมให้เขาไปเจอลูกเพราะแม่ของเด็กชายสั่งเอาไว้และเขาก็รู้มาว่าป้าดูแลเด็กชายไปรับไปส่งทุกวันการที่เขามาที่นี่เขาแค่อยากมาถามป้าว่าเจเจสบายดีไหมป้าเลยบอกว่าเด็กชายเจเจแข็งแรงสบายดีและเขาก็น่ารักสุภาพมากได้ยินเช่นนั้นผู้เป็นพ่อก็สบายใจยิ้มอย่างมีความสุขและเดินจากไปก่อนจะหันหลังกลับมาบอกรบกวนป้าหน่อยอย่าบอกภรรยาเขาว่าเขานมาที่นี่ตัดมาที่โรงเรียนเจเจก็ได้ร่วมงานแสดงละครด้วยมอนิก้าที่มาสายก็กว่าจะมาดูโชว์ลูกได้จนลูกเล่นไปครึ่งเรื่องพอได้เห็นลูกชายในมุมนี้คนเป็นแม่ก็เป็นปลื้มนั่งชมลูกแบบไม่ละสายตากระทั่งในวันคริสต์มาสในคืนที่ฝนตกหนักมากเราจะได้เห็นว่ามอนิก้าพาลูกตากฝนวิ่งขึ้นรถในมือถือกล่องของขวัญ2กล่องพอจะขับรถออกไปป้ามิวเด็กก็มาขอเรียกมอนิก้าเลยบอกแบบรู้สึกผิดพอดีว่าแม่สามีติดต่อมาอยากให้เจเจไปฉลองที่โน่นสามีของเธอไม่ได้อยู่พอดีเธอเลยจะพาลูกไปซึ่งป้าที่ยืนตากฝนอยู่แกก็ยื่นของขวัญให้เจเจเพื่อสุขสันต์วันคริสต์มาสกับเขาทำให้มอนิก้าก็ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ที่เธอไม่ได้เตรียมอะไรให้ป้าเลยแต่ป้าก็บอกว่าไม่เป็นอะไรอวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขในวันคริสต์มาสก่อนจะมองดูทั้งคู่ขับรถออกไปในช่วงปีใหม่นั้นป้ามิวเด็กกับเจเจก็ได้เขาดาวด้วยกันแม้ว่าตัวเขาจะหลับไปแล้วแต่อย่างน้อยๆคืนนี้ป้าก็มีเพื่อนอยู่ด้วยกันในคืนข้ามปีหลายเดือนต่อมาป้ายังคงทำหน้าที่ไปรับไปส่งเจเจป้ากับเขาเริ่มสนิทสนมกันมากไม่ว่าป้าจะร้องเพลงหรือทำอะไรเขาก็ทำตามได้หมดในตอนนั้นเจเจมองไปเห็นรถจักรยานที่ขายอยู่เขาจ้องมองมันด้วยดวงตาที่อยากได้กระทั่งในวันเกิดของเขานั้นป้ามิวเด็กก็จัดงานให้ก่อนจะทำทีว่าแกหาของขวัญไม่เจอให้เจเจช่วยหาให้หน่อยสงสัยลืมไว้หลังบ้านละมั้งพอเจเจเปิดไปดูเท่านั้นแหละเขาก็สตันทำตัวไม่ถูกเพราะว่าป้ามิวเด็กซื้อจักรยานให้เขาทำให้เขาก็ดีใจมากเร่งไม้เร่งมืออยากปั่นจักรยานเป็นไวๆพอเริ่มชำนาญเข้าหน่อยป้าเล็กเขาเริ่มงานปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ถือซะว่าเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยเจเจที่พร้อมมาก็จัดการทำหน้าที่แม่ที่อยากเห็นก็แหกขี้ตาตื่นมาดูลูกและได้เห็นความขยันขันแข็งของลูกพอมาถึงในวันวาเลนไทน์นั้นเจเจก็อวดการ์ดวาเลนไทน์ที่สาวนำมอบให้เขาเอามาให้ป้าดูถามเรื่องประวัติวาเลนไทน์กับป้าระหว่างที่ป้ากำลังบรรยายให้เขาฟังนั้นเจเจก็รื้อหาของบางอย่างยื่นกล่องใบหนึ่งให้กับป้า บอกว่ามันเป็นของขวัญวาเลนไทน์มันคือสร้อยคอหนูน้อยบอกว่าเขานำเงินเก็บของเขาไปซื้อมาเป็นของขวัญให้กับป้าโชว์ให้ดูว่ามันเป็นสร้อยคู่ที่เขาก็มีเหมือนกันป้ามิวเด็กที่เห็นแบบนั้นแกก็ประทับใจมากก่อนที่ตัวเขาจะสวมใส่มันให้กับป้าและชมกับป้าว่าใส่แล้วสวยมากพอพูดจบเขาก็ตรงไปกอดและบอกรักป้าทำให้ป้าก็ยิ่งรักเด็กชายคนนี้เข้าไปร้อยเท่าในคืนเดียวกันนั้นเราจะได้เห็นว่าแฟรงก์กลับมาที่บ้านเขาเมาแอกลับมาบอกรักลูกและภรรยาบอกว่าวันนี้วันวาเลนไทน์เลยอยากร้องเพลงให้ลูกกับเมียฟังโมนิก้าที่ตื่นขึ้นมาเธอก็ยืนแอบอยู่หลังประตูหน้าบ้านลังเลมากว่าจะเปิดออกไปดีไหมหรือไม่เปิดดีแฟรงก์ร้องเพลงบอกรักพวกเขาก่อนจะเดาและรู้ว่าเธอน่ะหลบอยู่หลังประตูใช่ไหมเปิดประตูให้เขาหน่อยสิเขาอยากเจอลูกเขาจะปรับปรุงตัวหากว่าเธอน่ะให้โอกาสเขาเขารักและคิดถึงลูกมากๆแต่โมนิก้ากลับร้องไห้หลบซ่อนอยู่หลังประตูและเลือกที่จะไม่เปิดประตูออกไปทำให้ในตอนนั้นแฟรงก์ก็มองไปเห็นหน้าลูกชายที่หน้าต่างและพอเห็นว่าลูกเห็นเขาในสภาพแบบนี้ทำให้เขาก็ไม่กล้าสบสายตาลูกรีบหันหลังแล้วเดินจากไปทันทีส่วนโมนิก้าก็ได้เห็นว่าลูกชายตื่นขึ้นมาและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยไล่ลูกให้ไปหลับไปนอนเดี๋ยวนี้หลายสัปดาห์ต่อมาจากนั้นป้ามิวเด็กก็สอนเด็กชายเล่นเบสบอลซึ่งเจเจดูมีแววจะชอบมากเขาตั้งใจเล่นอย่างจริงจังจนป้าก็สนุกสนานไปกับเขาแต่จังหวะหนึ่งนั้นเขากลับลื่นล้มได้แผลที่คิ้วป้าได้เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลมอนิก้าที่รู้เรื่องเธอก็ร้อนใจมากรีบตรงมาที่นี่โวยวายต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่ทำแผลให้ลูกเธอสักทีมัวแต่รอผู้ปกครองอยู่นั่นแหละเด็กเจ็บขนาดนี้ไม่รีบรักษางงมากแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามกฎขอดูเอกสารผู้ปกครองมอนิก้าเลยยื่นกระเป๋าให้ป้าอุ้มลูกบุกเข้าไปห้องทำแผลโวยวายต่อว่าพยาบาลรัวๆพอเป็นเช่นนี้บรรยากาศทางกลับบ้านมันก็เงียบงันมากเพราะป้ารู้สึกผิดแก้วแต่นั่งเงียบสองแม่ลูกพูดคุยกันมอนิก้าชื่นชมลูกว่าเขาน่ะแข็งแกร่งมากเป็นเสาหลักให้แม่ได้เลยเจเจเลยบอกว่าเขาคิดว่าพ่อเป็นเสาหลักมาโดยตลอดซะอีกซึ่งพอมาถึงบ้านลูกชายก็อยากกินไอศครีมเขาเลยขอเงินแม่เธอเลยยื่นเงินให้ลูกไปซื้อกินส่วนป้าก็รู้สึกผิดไม่หายแกขอโทษซ้ำๆมอนิก้าเลยบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของป้าแต่มันเป็นอุบัติเหตุป้าไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นเด็กผู้ชายก็แบบนี้แหละต้องมีบาดแผลกันบ้างพร้อมบอกอีกเรื่องว่าคืนนี้เธอน่ะมีเซอร์ไพรส์คืนนี้เธอจ้างพี่เลี้ยงไว้เรียบร้อยให้ป้าแต่งตัวสวยๆรอได้เลยซึ่งมอนิก้าก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเกินคาดในสิ่งที่เธอชอบเธอพาป้ามาดื่มมา drink พอเดินเข้าไปดูเหมือนว่าหนุ่มๆรู้จักเธอทุกคนเธอพาป้าไปร่วมโต๊ะผู้ชายวัยไล่เลี่ยกับป้าแนะนำแต่ละคนให้รู้จักโดยเฉพาะทอมมี่ทอมมี่คุยเก่งชวนป้าคุยป้าเลยบอกว่าแกไม่ค่อยได้สังสรรค์มานานมากแล้วตั้งแต่สามีจากไปเล่าต่อว่าเมื่อก่อนแกคอแข็งมากเลยนะคอแข็งกว่าสามีแกซะอีกซึ่งทอมมี่ก็อยากพิสูจน์สั่งเครื่องดื่มตัวแรงมาให้ป้าซึ่งดูเหมือนว่าป้าจะพูดจริงกี่แก้วต่อกี่แก้วก็เอาแกไม่ลงจนทอมมี่ก็เมาแทบแย่ ระหว่างที่ทอมมี่ลุกไปเล่นที่โต๊ะพูลนั้นมอนิก้าก็กระซิบบอกว่าป้าจะปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปแบบนี้เฉยๆไม่ได้เห็นไหมว่าทอมมี่จ้องมองป้าไม่หยุดแต่ป้าที่โสดมานานแล้วแกก็ไม่อยากคิดเรื่องนั้นเลยพยายามบ่ายเบี่ยงเปลี่ยนเรื่องก่อนจะไปยืนจ้องตัวเองในกระจกที่ห้องน้ำและคิดทบทวนเรื่องที่มอนิก้าพูดเลยเติมลิปสวยๆสักหน่อยมอนิก้าที่เดินออกมาจากห้องน้ำเธอก็เผลอพูดเรื่องสามีของเธอที่ในวันวาเลนไทน์นั้นเขามาร้องเพลงบอกรักเธอหน้าบ้านบอกว่าเขาอยากเจอลูกป้าที่เพิ่งรู้เรื่องนี้ก็ถามว่าแล้วทำไมมอนิก้าไม่ยอมให้เขาเจอลูกเธอเลยตอบแบบไม่คิดว่าเธอไม่ต้องการผู้ชายคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตเธออีกแล้วแต่ป้าก็คิดต่างยังไงสองคนนั้นก็เป็นพ่อลูกกันเธอก็ต้องให้เขาได้เจอกันบ้างตำหนิมอนิก้าที่เธอน่ะทำไม่ถูกบางเรื่องก็ต้องยอมกันบ้างก่อนจะตัดสินใจเล่าว่าครั้งโน้นแฟรงค์สามีของเธอก็เคยมาถามหาลูกกับแกเหมือนกันเขาคิดถึงลูกมากมอนิก้าที่เพิ่งรู้เรื่องนี้เธอก็ตกใจที่ป้าไม่ได้เล่าให้เธอฟังเหมือนกันก่อนจะทำทีเป็นไม่สนใจเรียกป้าออกไปดื่มต่อซึ่งพวกเธอก็ดื่มไปด้วยเล่นพูลไปด้วยมอนิก้าอยากรู้มากแอบสงสัยมานานแล้วว่าทำไมป้าไม่พูดถึงลูกสาวเลยเอาแต่พูดถึงลูกชายป้าที่เล่นไปด้วยก็เล่าไปด้วยบอกตามตรงเรื่องลูกสาวน่ะหรอเธออยู่ในช่วงวัยที่แกน่ะทนไม่ไหวแอนนี่ไม่ชอบให้แม่จ้ำจี้จ้ำไชแต่ใจพูดตามตรงแบบไม่อ้อมเลยนะคือแกชอบลูกชายมากกว่าลูกสาวได้ยินเช่นนั้นมอนิก้าก็ตกใจมันมีด้วยหรอแม่ที่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันป้ามิวเด็กเลยยอมรับว่ามันคือเรื่องจริงและเกิดขึ้นจริงแต่แม่ทุกคนทำเป็นดูว่ามีความเป็นธรรมรักลูกเท่ากันอย่างนั้นอย่างนี้แต่อันที่จริงแล้วมันไม่มีทางเท่ากันหรอกรู้ไหมแล้วอีกอย่างอีธานเขาสุภาพเขาเอางานเอาการไม่เคยทำให้แกทุกข์ใจเลยนั่นแหละเป็นเหตุผลของความลำเอียงของแกหลังดื่มกันได้ที่มอนิก้าก็เตรียมจับคู่ส่วนทอมมี่ก็เข้ามาคุยกับป้าชวนป้าไปเต้นรำด้วยกันตอนแรกแกก็ไม่อยากเต้นพอเห็นเขาตื้อจนใจอ่อนแกก็ยอมไปเต้นรำด้วยเขาชวนคุยเรื่องชีวิตของเขาเล่าว่าเขาเป็นคนขับรถบรรทุกเขาไปมาแล้วหลายที่แต่กลับรู้สึกไร้จุดหมายหัวใจของเขามันอ้างว้างยังบอกไม่ถูกเหมือนหลงทิศหลงทางในเมืองใหญ่ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกดีกับป้ามิวเด็กเลยอยากขอเบอร์ติดต่อเอาไว้แต่ป้าก็ไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้นแกเลยไม่ให้เบอร์กับเขาก่อนจะขอตัวกลับแต่เดี๋ยวนะมอนิก้าน่ะหายไปไหนทอมมี่เลยบอกว่ามอนิก้ากลับไปแล้วกลับไปกับชายคนนั้นไงคนที่เธอน่ะอ้อล้อเล่นด้วยเมื่อตะกี้นี้แต่ป้าก็ไม่เชื่อถามบาร์เทนเดอร์เขาเลยยืนยันว่ามอนิก้ากลับไปแล้วจริงๆถึงขนาดนั้นป้าก็ยังไม่เชื่ออีกทอมมี่เลยบอกว่านั่นแหละตัวตนของมอนิก้าแต่สำหรับป้าแกคิดว่ามอนิก้าไม่กล้าทิ้งแกไว้หรอกเลยวิ่งออกไปดูที่จอดรถก่อนจะพบว่ามอนิก้ากลับไปแล้วจริงๆด้วยทอมมี่ที่เห็นใจเขาเลยอาสาไปส่งป้าที่บ้านชี้ให้ดูรถของเขาที่มันเป็นรถบรรทุกคันเบอร์เรอร์ก่อนจะช่วยดันก้นป้าในปีนขึ้นไประหว่างทางพวกเขาก็ร้องรำทำเพลงด้วยกันอย่างอารมณ์ดีจนมาถึงบ้านเขาก็พูดออกมาว่าคืนนี้เป็นช่วงเวลาที่แสนมีความสุขมากป้าที่เริ่มไหลตามก็เผลอจุ๊บเขาพอรู้ตัวก็รีบเบื้อนหน้าหนีรีบลงจากรถไปทันทีหลายสัปดาห์ต่อมานั้นป้าก็เดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่ซานฟรานซิสโก โดยมีลูกกับภรรยามารอรับพาแม่ขับรถชมรอบเมืองพามาดูบ้านที่เขาซื้ออยู่กับภรรยาแต่ระหว่างที่แม่กำลังชื่นชมวิวนั้นอีธานกับภรรยาก็แอบเถียงกันเล็กน้อยที่เห็นต่างในการเลือกซื้อของเข้าบ้านก่อนอีธานจะพาแม่ไปดูชั้นบนที่เขาจะยกชั้นบนนี้ให้เป็นห้องส่วนตัวของแม่โชว์วิวห้องแม่ให้ดูเชื่อว่าแม่จะต้องชอบมากๆซึ่งมันก็สวยจริงๆจนป้ามิวเด็กตื่นตาตื่นใจไปหมดซึ่งป้าที่มาพักผ่อนที่นี่2 สัปดาห์นั้นแกก็กินลมชมวิวเดินเที่ยวระแวกแถวนั้นลูกชายกับลูกสะใภ้ที่เป็นห่วงก็แอบตามอยู่ห่างๆกระทั่งครบ2 สัปดาห์ในการพักผ่อนพอใกล้ถึงวันที่แม่ต้องเดินทางกลับอีธานก็เปิดใจถามว่าแม่ชอบที่นี่ไหมบอกตรงๆก็คือเขากับภรรยาต้องการให้แม่อยู่ที่นี่กับเราด้วยหากแม่ต้องการอะไรก็บอกมาได้เลยหรือแม่อยากอยู่เป็นส่วนตัวเราจะได้หาที่พักที่อื่นให้ป้ามิวเด็กที่ไดยินก็คิดหนักไม่รู้จะตอบอย่างไรอีธานเลยพยายามตื้อให้แม่อยู่ภรรยาก็ช่วยพูดบอกว่าเธอกับสามีอยากให้แม่อยู่กับเราที่นี่มากอีธานบอกทันทีว่าภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์เราสองคนในมือใหม่และอยากให้แม่มาเลี้ยงลูกของเราที่นี่ป้าที่โดนตื้อขนาดนี้แกก็ไม่รู้จะตอบยังไงจะถามอะไรก่อนดีเลยเริ่มต้นด้วยการแสดงความยินดีก่อนเลยพอตั้งสติได้แกก็บอกออกไปตามตรงว่าแกไม่อยากจากบ้านไปไหนแกรักบ้านหลังนั้นแกเกิดที่นั่นและก็อยากตายที่นั่นมากกว่าแต่ลูกชายก็ไม่เข้าใจและไม่พอใจอย่างแรงที่แม่อยากอยู่ที่นั่นเพราะสาวขี้เมากับลูกชายของเธอใช่ไหมแม่ดูแลลูกให้แม่นั่นประหนึ่งว่าเด็กชายคนนั้นเป็นคนในครอบครัวไปแล้วภรรยาอีธานที่เข้าใจเลยบอกสามีว่าให้เวลาแม่หน่อยบางทีแม่ของเขาอยากกลับไปคิดทบทวนสักนิดพอได้ยินภรรยาพูดแทรกขึ้นมาแบบนี้เขาก็ไม่พอใจต่อว่าเธอที่ยุ่งนี่มันเรื่องระหว่างเขากับแม่แม่ที่เห็นลูกชายตวัดภรรยาแบบนี้ก็ทำให้แกตัดสินใจง่ายขึ้นปฏิเสธลูกชายอย่างจริงจังบอกว่าแกรักลูกมากแต่แกอยากมีชีวิตที่บ้านของแกบ้านหลังนั้นแกมีเพื่อนมีความทรงจำมากมายและมันก็เป็นรากเหง้าได้ยินเช่นนั้นอีธานก็พูดด้วยความโกรธเรียกเจเจว่าไอเด็กนั่นแม่เลยบอกว่าเจเจเป็นเพื่อนของแกและเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดหลังจากเดินทางกลับมาจากซานฟรานซิสโกแกก็ต้องมารับเจเจที่โรงเรียนแต่ครูกลับแจ้งว่าวันนี้เจเจลาหยุดไม่ได้มาเรียนป้ามิวเด็กที่เป็นห่วงเลยตามไปดูที่บ้านมอนิก้าที่เปิดประตูออกมาก็ทักทายอย่างอารมณ์ดีส่วนป้าที่เป็นห่วงเจเจก็ถามหาเธอเลยบอกว่าเจเจสบายดีเรียกป้าเข้าไปข้างในบ้านทำให้วินาทีนั้นป้าก็ได้เห็นว่าแฟรงค์พ่อของเจเจกลับมาแล้วและกำลังเล่นกับลูกชายของเขาอยู่มอนิก้าเลยบอกว่าเธอให้โอกาสแฟรงค์ในฐานะพ่อของลูกแต่เธอยังไม่ได้ให้อภัยเขาป้าที่มองดูสองพ่อลูกเล่นด้วยกันนั้นแกก็นิ่งไปมอนิก้าเลยพูดขึ้นมาว่าต่อจากนี้ไปป้าไม่ต้องเหนื่อยแล้วแหละเพราะหน้าที่ไปรับไปส่งแฟรงค์จะกลับมาทำหน้าที่เดิมหรือว่าป้าอยากทำต่อก็ได้แต่ว่าป้าก็ส่ายหัวแกเข้าใจดีบอกว่าเจเจต้องการพ่อให้สองพ่อลูกได้ใช้เวลาด้วยกันเถอะซึ่งแกที่ไม่อยากเข้าไปแทรกความสุขตรงหน้านั้นแกเลยขอตัวกลับบ้านดีกว่าและตั้งแต่นั้นมาเราจะได้เห็นว่าป้ามิวเด็กกลับมาเหงาเหมือนเดิมทุกเช้ามืดแกจะตื่นออกมาดูเจเจ ที่เขาตื่นไปส่งหนังสือพิมพ์แกทำได้เพียงมองเขาจากหน้าบ้านของแกไม่ได้เข้าไปทักทายอะไรจนในวันหนึ่งนั้นแกตัดสินใจมาทักทายมอนิก้าเลยตะโกนเรียกลูกส่วนเธอก็ร่ายยาวพูดเรื่องเธอกับแฟรงค์พูดเรื่องใต้สะดือบอกว่าตั้งแต่สามีกลับมานะจัดหนักจัดเต็มทุกคืนในตอนนั้นหนุ่มน้อยก็ลงมาหาป้าป้ารีบบอกกับเขาว่าแกน่ะจะไปปิกนิกแกจะไปที่สวนสาธารณะเลยชวนเขาไปด้วยกันแต่เจเจก็บอกว่าวันนี้เขากับพ่อจะไปเล่นเบสบอลป้าที่เห็นแบบนั้นก็เลื่อนว่าถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ล่ะแต่เจเจก็พูดอย่างเศร้าว่าพรุ่งนี้เขาก็ไปไม่ได้พรุ่งนี้ต้องเข้าชมรมลูกเสือกับพ่อขอโทษป้าที่เขาไม่ว่างเลยซึ่งป้าก็เข้าใจขอให้เขาสนุกกับกิจกรรมได้เต็มที่ก่อนแกจะขอตัวไปจากที่นี่แต่จังหวะที่แกลุกไปนั้นเจเจก็ตะโกนบอกรักป้าป้าเลยบอกรักเขากลับแต่หลังจากที่เจเจเล่นกีฬาเสร็จนั้นเขาก็บอกกับพ่อว่าเขาอยากแวะไปที่สวนเผื่อว่าป้ายังอยู่ที่นั่นซึ่งพ่อก็พาเขามาที่นี่แต่ก็พบว่าป้าไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วทำให้เจเจก็เศร้าที่เขาไม่ได้เจอป้ามาช้าเกินไปส่วนป้าที่เหงามากแกก็ออกมาดื่มลำพังพยายามหาอะไรทำแก้เบื่อกระทั่งเช้าวันนั้นแกที่ออกมาทิ้งขยะก็มองไปเห็นสองพ่อลูกที่ออกมาเล่นด้วยกันแกยืนมองพวกเขาด้วยความรู้สึกเศร้าเงียบๆทำให้จังหวะนั้นเจเจก็มองไม่เห็นพอดีป้าไม่อยากเข้าไปขัดแกเลยโบกมือทักทายแทนเจเจเองก็โบกมือทักทายป้ากลับก่อนจะหันหลังแยกเข้าบ้านใครบ้านมันซึ่งในทุกคืนนั้นป้าก็ต้องออกไปย้อมใจไปดื่มไปดิ้งหาอะไรทำแต่พอกลับเข้าบ้านคืนนั้นแกก็ได้เห็นว่าแอนนี่มาเงียบๆนั่งมืดๆในบ้านแอนนี่ไม่รอช้าที่บอกกับแม่ว่าเธอต้องการกลับบ้านพอได้ยินประโยคนี้ป้าก็ส่ายหัวบอกตามตรงว่าลูกกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วเพราะแม่จะขายบ้านอาทิตย์หน้านายน่าจะเข้ามาที่นี่ได้ยินเช่นนั้นแอนนี่ก็นิ่งไปไม่เชื่อว่าแม่จะขายบ้านหลังนี้ได้เพราะมันเป็นบ้านของเรานะแม่แม่เลยบอกทันทีว่ามันไม่ใช่บ้านของลูกมันเป็นบ้านของตาของยายยืนยันกับลูกว่าแม่จะขายจริงๆแม่จะย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้แอนนี่ที่เชื่อแล้วเธอก็โกรธมากถามว่าแม่ทำไปทำเพื่อแม่ต้องการอะไรแม่คิดอะไรอยู่แต่แม่ก็ตอบไม่ได้เท่านั้นแหละเธอก็ตอบว่าแม่ที่ขี้ขลาดเห็นแก่ตัวหลังจากสงบสติอารมณ์แกก็ตามไปคุยกับลูกถามเรื่องสมัยก่อนตอนลูกยังเด็กที่ลูกชอบตามใจพ่อแอนนี่จำได้ก็เล่าเรื่องวันๆบอกตรงๆว่าเธอน่ะรักพ่อมากกว่าแม่พ่อใจดีตามใจเธอและยอมรับตรงๆว่าเราสองคนห่างเหินกันเราไม่ค่อยสนิทกันเธอรู้ว่าเธอทำร้ายความรู้สึกของแม่ซึ่งแม่ก็พูดเรื่องในอดีตบอกว่าเวลาเห็นแอนนี่เล่นกับพ่อแกก็แอบอิจฉานะอยากมีช่วงเวลานั้นบ้างในตอนนั้นแฟนของแอนนี่ก็มารับเธอเลยบอกกับแม่ว่าเธอจะไปจากที่นี่แม่เลยบอกรักลูกเรียกลูกว่านางฟ้าตัวน้อยของแม่ขอให้ลูกโชคดีแอนนี่เลยบอกว่าไม่ว่าแม่จะตัดสินใจยังไงเธอก็ขอให้แม่โชคดีเหมือนกันจากนั้นเราจะได้เห็นว่าป้ามิวเด็กเริ่มทยอยเก็บข้าวเก็บของในเวลาเดียวกันนั้นทอมมี่ได้เบอร์ของป้ามาจากมอนิก้าเลยโทรมาชวนป้าไปดินเนอร์ด้วยกันซึ่งป้าก็ตอบตกลงและไปดินเนอร์กับเขาป้าเล่าให้เขาฟังทุกอย่างบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเราก็จะมองเห็นลูกหลานเติบโตมีทิศทางที่ต่างกันไปเรื่อยๆดังนั้นเรือลำนี้ถือซะว่าส่งพวกเขาสุดทางแล้ว ว พวกเขาต้องแต่งงานมีครอบครัวและต้องเรียนรู้ครอบครัวของตัวเองเหมือนกับที่แกเคยเรียนรู้จากลูกๆซึ่งป้าก็เปิดใจบอกว่าแกจะย้ายไปจากที่นี่และยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแม้ว่าลูกชายคนโตจะตื้อให้แกไปอยู่ซานฟรานก็จริงแต่แกคิดว่าแกจะไม่ไปอยู่ที่นั่นเพราะตรงนั้นเป็นครอบครัวของลูกเป็นทางของพวกเขาทอมมี่ที่ฟังก็เงียบไปป้าเลยแอบ spoil เล็กๆว่าบางทีแกอาจจะย้ายไปอยู่ไมอามี่ก็ได้ถึงแม้จะรู้แค่นั้นมันก็ทำให้เขายิ้มออกมาอย่างน้อยๆก็พอเดาได้ว่าป้าจะไปอยู่ที่ไหนตัดมาในวันขนของย้ายไปจากที่นี่มอนิก้าก็มาช่วยแต่ไม่รู้ว่ามาช่วยหรือมาโม้กันแน่เอาแต่พูดเรื่องบนเตียงของเธอกับสามีป้ามิวเด็กเดินไปทางไหนเธอก็เดินตามไปเล่าเรื่องทะลึ่งตึงตังไม่รู้ว่าสรรหาอะไรมาพูดนักหนาป้าเดินหนีไปทำงานก็แล้วเธอก็ยังไม่หยุดจนเธอก็เริ่มสังเกตถามตรงๆว่าป้ารำคาญเธอพูดใช่ไหมซึ่งป้าก็บอกว่าใช่แกแสดงท่าทีด้วยความรำคาญอย่างชัดเจนแต่ถึงเช่นนั้นมอนิก้าก็ร่ายยาวเรื่องลีลาของเธอกับสามีต่อพูดไปเรื่อยไม่รู้จะพูดไปเพื่อในตอนนั้นแฟรงก์ก็พาลูกมาที่นี่เจเจขอคุยกับป้าเป็นการส่วนตัวไปนั่งคุยกันสองคนเหมือนวันๆยื่นการ์ดที่เขาเขียนไว้ให้เป็นภาพวาดของเขากับป้าที่เดินจูงมือกันเจเจน้ำตาคลอบอกว่าเขาอยากขอบคุณป้าที่ป้าดูแลเขาและช่วยเหลือแม่เขาอยากให้ป้ารู้ว่าเขารักป้ามากป้าใจดีกับเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาป้าที่ได้ยินก็กั้นน้ำตาเอาไว้บอกกับหนูน้อยไม่ต้องขอบคุณแกเลยเพราะว่าแกมีความสุขมากที่แกได้เป็นเพื่อนกับเขาเราสองคนเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเสาหลักของแกเจเจที่รู้ว่าต้องจากลาเขาก็บอกลาป้าป้าเลยบอกว่าแกจะทิ้งหนังสือไว้ให้หากว่าเขาต้องการอ่านให้แม่อ่านให้ฟังต่อนะเจเจเลยบอกทั้งน้ำตาว่าเขาชอบเพลงทุกเพลงที่ป้าร้องให้ฟังหนังสือทุกเล่มที่ป้าอ่านก่อนจะบอกรักป้าอีกครั้งปาดน้ำตาเดินกลับไปหาครอบครัวของเขาส่วนมณิกาก็ยังตามแจป้าพูดโน่นพูดนี่เหมือนเดิมก่อนจะตั้งสติบอกออกไปตามตรงว่าจากนี้ไปจะไม่มีป้ามิวเด็กอีกแล้วเธอรู้สึกใจหายยังบอกไม่ถูกตรงเข้าไปกอดลาป้าและไม่รู้จะพูดอะไรพูดวกไปวนมาเหมือนวันแรกที่เจอกันเด๊ะๆซึ่งป้าที่ขนของกล่องสุดท้ายแกก็ตัดสินใจถอดสร้อยคอที่เจเจซื้อให้ใส่ในกล่องขนของลำเลียงขึ้นรถก่อนจะมองไปยังบ้านหลังนี้ที่แกน่ะอยู่มาทั้งชีวิตบอกลามันกับความทรงจำมากมายและต้องจากกันตลอดกาลจากนั้นเราจะได้เห็นว่าแอนนี่มาส่งแม่ที่สนามบินเธอได้รถคันนี้ของแม่ไปใช้ขอบคุณแม่เรื่องรถและเรื่องเงินที่แม่แบ่งให้จากการขายบ้านเธอบอกว่าเธอสัญญาว่าเธอจะไม่ใช้มันจนหมดแต่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกว่ามันเป็นเงินของลูกจะใช้หมดวันเดียวก็แล้วแต่แอนนี่ถามแม่ก่อนจะไปว่าแม่จะไปอยู่ที่ไหนแต่แม่กลับไม่บอกบอกว่ามันเป็นความลับจุ๊บลาแอนนี่โดยไม่บอกว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนเดินหันหลังจากลูกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แม้ว่าแกจะเลี้ยงพวกเขามาก็จริงแต่หากเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการสร้างครอบครัวนั้นมันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้และไปในทิศทางของตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราเป็นคนให้ปีกส่วนที่จะบินไปทางไหนก็ต้องปล่อยให้เลือกเองโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.4 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกลกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป